สวัสดีครับเพื่อนๆอันเป็นที่รักและก็ทุกท่านที่ อยากจะพักผ่อนสายตาจากเศรษฐกิจโควิด ปัญหาการเมืองนะครับณขณะนี้เวลานี้ ผมเองอยากจะนำพาทุกท่านไปหลบลี้ชมภาพสวยๆนะในเมือง แงนที่ห่างไกลระหว่างเชียงตุงรัฐฉานประมาณ2ชั่วโมง นะจากเมืองแงนนะใช้เวลามาถึงเชียงตุง2ชั่วโมงเป็นสถานที่ที่สวยงามบริสุทธิ์ไม่อยู่ในเขต การประท้วงของ พม่าหรือการเรียกร้องใดๆนะเพราะดินแดนแห่งนี้จะเปรียบเทียบเหมือนเมืองลับแลนะเมืองแงนคือเมืองกึ่งกลางระหว่างการปกครอง ระหว่างเมียนมากับเขตปกครองตนเองของว้าแดงอยู่ในเขตเมืองขาก มีหมู่บ้านชุมชนไทยใหญ่หรือรัฐฉาน3บ้าน คือบ้านเมืองแงนบ้านเอื้อมและบ้านก้างหรือบ้านกลาง เราสามารถนะครับไปเที่ยวณแห่งนี้อาจจะไปพักผ่อนตาม โบสถ์หรือวัดบ้านก้าง อันมีนะครับเจ้าอาวาสชื่อนะพระภิกษุแสง ท่านก็เป็นพระครูนัก สอนนักเทศ ทั้งหมดนี้อยากจะบอกทุกท่านนะว่าดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนที่สงบ นะมีชาติพันธุ์ เช่นกลุ่มไทยใหญ่ ว้านะหรือแอนปะลองอาคาเป็นต้น โดยจากการที่เราได้สืบทราบสัมผัส ที่นี่นะจะนับถือศาสนาพุทธ จากบ้านหนึ่งไปยังอีกบ้านหนึ่งก็ไกลพอสมควร ไม่มีไฟฟ้าทุกท่านครับนะปราศจากความเจริญรุ่งเรืองทุกอย่างไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่สามารถนะที่จะใช้สัญญาณโทรศัพท์ใดๆ ที่นี่จะอาศัยแสงแดดโซลาร์เซลล์กับไฟฟ้าเครื่องจักรน้ำที่นี่ใช้เงินจัดกับเงินหยวนของจีน วัดบ้านแจ้งเหมาะแก่การนะครับอันนี้เล่าไปถึงการพัฒนาทางพุทธศาสนา เหมาะกับการสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมเพราะสงบน่าอยู่ นะผู้คนที่นี่ก็เต็มไปด้วย นะผู้คนที่มีจิตใจอันบริสุทธิ์และ เลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนา ส่วนบ้านเอิ้มเหมาะแก่การสร้าง ปริยัติธรรมก็คือการเผยแพร่การเรียนปริยัติธรรม ทั้งหมดนะที่ได้เอ่ยมานะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกท่านในฐานะเป็นคนไทยก็ดีนะคนไทยใหญ่ก็ดี หากได้ไปทางเชียงตุงจะหลบลี้นะหนีไปจากความวุ่นวายโอลหม่านการเรียกร้องสิทธิใดๆก็ตาม ถ้าสามารถไปพักผ่อนหย่อนกายได้ณสถานที่แถวนี้ยังมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์วัดบ้านเอื้อมนะครับทั้งหมดนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะมานำมาฝากทุกท่าน ผ่อนสายตานะฮะไปเที่ยวและเยี่ยมชมนะครับแหล่ง ที่เป็นธรรมชาติที่สุดนะแปลว่าเมืองลับแลอยู่ในดินแดนรัฐฉาน เรียกว่าเมืองแงนนะอยู่ห่างไกล เชียงตุงประมาณ2 ชั่วโมง คลิปนี้หวังว่าจะทำให้ทุกท่านอมยิ้มและมีความสุขกับธรรมชาติที่สวยงาม ขอบคุณนะหากชอบและใช่ก็กรุณาแชร์และ Subscribe ไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณครูบาดวงทิพย์ที่ได้แชร์ภาพดีๆมาให้กับพวกเราได้ชมถึงแม้ตัวไม่ได้ไปโควิดทำให้ผู้คนห่างไกลโควิดทำให้เราคิดถึงบ้านเกิดโควิดทำให้เราคิดถึงบรรยากาศที่สงบเยือกเย็นแบบนี้อย่างยิ่ง